หลังจากรอคอยกันมานานในที่สุดมอเตอร์เวย์สาย 5 ทางยกระดับอุตราภิมุขช่วงรังสิตบางปะอินก็พร้อมเดินหน้าแล้วค่ะ มาดูรายละเอียดและแนวเส้นทางตลอดสายจากคลิปนี้กันได้เลยค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดติดตามช่อง My Way Thailand ด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรา คุณผู้ชมสามารถกดที่คำว่าขอบคุณ ซึ่งอยู่แถวเดียวกันกับปุ่มกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ กนิกา My Way Thailand ค่ะ ถ้าพูดถึงมอเตอร์เวย์สายนี้ต้องบอกว่าช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ถ้าคุณผู้ชมชมคลิปช่อง My Way Thailand จะจำได้ว่าดิฉันเองเคยไปลงพื้นที่ไปยืนอยู่ส่วนปลายของดอนเมืองโทลล์เวย์ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายนี้ ไปดูบรรยากาศตรงนั้นมาเรียบร้อยวันนั้นเราก็ขออนุญาตกรมทางหลวงขึ้นไปเก็บภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกัน จากนั้นดิฉันเองก็ลงพื้นที่ไปดูแนวที่จะเป็นทางขึ้นลงของมอเตอร์เวย์สายนี้ ผ่านไป 3 ปีคุณผู้ชมก็ถามมาโดยตลอดเหมือนกันว่าสรุปแล้วมอเตอร์เวย์สายนี้คืบหน้าไปถึงไหนเมื่อไหร่จะก่อสร้างดิฉันเองก็รอเหมือนกันค่ะจนกระทั่งเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติโครงการนี้เรียบร้อยเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันหน่อยว่าระยะทางเท่าไหร่มีทางขึ้นลงมากน้อยแค่ไหนอัตราค่าผ่านทางจะเป็นอย่างไรไปชมรายละเอียดกันได้เลยค่ะ สำหรับโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 5 หรือมอเตอร์เวย์หมายเลข 5 หรือ M5 ส่วนต่อขยายทางยกระดับอุตราภิมุขช่วงรังสิตบางปะอินระยะทางทั้งสิ้น 22 กิโลเมตรค่ะโดยจุดเริ่มต้นโครงการอยู่เชื่อมต่อกับทางยกระดับอุตราภิมุขช่วงอนุสรณ์สถานรังสิตตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นแนวเส้นทางก็จะวิ่งยาวไป 22 กิโลเมตรมีจุดสิ้นสุดโครงการบริเวณทางแยกต่างระดับบางปะอินค่ะการก่อสร้างจะเป็นทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจรทิศทางละ 3 ช่องจราจรก่อสร้างอยู่บนถนนพหลโยธินนะคะเป็นการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนเพราะฉะนั้นหลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการแล้วขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือการคัดเลือกเอกชนผู้ที่จะมาก่อสร้างโครงการตรงนี้ค่ะ สำหรับทางขึ้นลงของมอเตอร์เวย์สายนี้จะมี 7 จุดนะคะเดี๋ยวช่วงแรกจะอ่านชื่อให้ฟังก่อนหลังจากนั้นจะมาอธิบายให้ฟังว่ารูปแบบการขึ้นลงจะเป็นอย่างไรค่ะเริ่มจากด่านแรกก่อนนั่นคือด่านรังสิตค่ะถ้าคุณผู้ชมใช้ดอนเมืองโทลเวย์มาเรื่อยๆบริเวณจุดเชื่อมต่อของดอนเมืองโทลเวย์จากนั้นก็จะไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 5 ก็จะเจอด่านแรกนั่นคือด่านรังสิต 1 ค่ะซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับโรงกษาปณ์ถนนพหลโยธินตรงนี้แหละนะคะ ส่วนด่านที่ 2 คือด่านรังสิต 2 ค่ะอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ด่านที่ 3 คือด่านคลองหลวง อยู่ใกล้กับทางแยกต่างระดับคลองหลวงค่ะ ด่านที่ 4 คือด่านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จะอยู่เลยจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตมาไม่ไกลค่ะ ถัดมาด่านที่ 5 ด่านนวนคร อยู่ใกล้ๆกับนิคมอุตสาหกรรมนวนคร อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ด่านที่ 6 ด่านวลัยอลงกรณ์ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ และด่านที่ 7 ด่านประตูน้ำพระอินทร์ อยู่บริเวณตลาดประตูน้ำพระอินทร์ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จากเรื่องของชื่อด่านนะคะ เรามาดูรูปแบบของการขึ้นลงกันบ้าง อย่างที่บอกไปว่าถ้าเรามาจากดอนเมืองโทเวย์และมาเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายนี้ เราก็จะผ่านด่านรังสิต1 และถ้าคุณผู้ชมดูภาพตรงนี้ค่ะ สังเกตนะคะว่าบริเวณทางขึ้นลงจะมีลูกศรทั้งสีน้ำเงินและสีแดง เราดูขาออกก่อนค่ะ ขาออกคุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าสีน้ำเงินลูกศรแรกจะอยู่บริเวณด่านรังสิต2สีน้ำเงินหมายถึงทางขึ้นค่ะ ส่วนถัดไปสีแดง สีแดงจะหมายถึงทางลง เพราะฉะนั้นถ้าเราดูขาออกกันแบบยาวๆ ถ้าคุณผู้ชมอยู่ถนนพหลโยธิน คุณผู้ชมต้องการจะขึ้นใช้มอเตอร์เวย์สายนี้ คุณผู้ชมจะสามารถขึ้นได้จากจุดที่เป็นลูกศรสีน้ำเงินเท่านั้น นั่นคือจากด่านรังสิต2 ขึ้นจากด่านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือขึ้นจากด่านวลัยอลงกรณ์ค่ะ ซึ่งแนวเส้นทางก็จะตรงไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 6 บางปะอินนครราชสีมา หรือสามารถไปออกที่ถนนสายเอเชีย บริเวณกิโลเมตรที่ 1 กว่าๆได้ อันนี้คือขาออกนะคะ ส่วนขาเข้าก็เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมที่ใช้มอเตอร์เวย์สาย 6 มาก็สามารถมาเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 5 ตรงนี้ได้ หรือคุณผู้ชมที่มาจากถนนสายเอเชียก็สามารถเข้าบริเวณถนนสายเอเชียเข้าสู่มอเตอร์เวย์สาย 5 ได้เช่นกัน ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ถนนพหลโยธินถ้าอยากจะขึ้นใช้มอเตอร์เวย์สายนี้ สังเกตลูกศรสีน้ำเงินเหมือนกันค่ะ ด่านแรกที่จะเข้าได้ก็คือด่านประตูน้ำพระอินทร์ ถัดมาก็คือด่านนวนคร และถัดมาก็คือด่านคลองหลวงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเข้าใจไม่ยากว่าถ้าเป็นลูกศรสีน้ำเงินขาออกคุณผู้ชมก็สามารถขึ้นจากถนนพหลโยธินได้บริเวณลูกศรสีน้ำเงินนี่แหละ ขาเข้าก็เหมือนกัน ส่วนถ้าอยากจะลงจากมอเตอร์เวย์สายนี้ก็ดูที่ลูกศรสีแดงเอาไว้เดี๋ยวให้เขาเริ่มก่อสร้างการเห็นความเป็นรูปธรรมเราค่อยมาอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ส่วนขั้นตอนหลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการแล้วต่อไปก็จะเป็นการประกาศเชิญชวนเอกชนร่วมลงทุนค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ภายในปี 2568 จากนั้นก็จะลงนามสัญญาร่วมลงทุนได้ในปี 2569 ค่ะ ตามจากข่าวเห็นบอกว่าใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 4 ปีนะคะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวกดติดตามช่องเราไว้นำเสนอแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องของการจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางเท่าที่ตามจากข่าวก็คือจะใช้ระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้นหรือ M-Flow โดยกำหนดค่าธรรมเนียมผ่านทางสำหรับรถยนต์ 4 ล้อ ณ ปีที่เปิดให้บริการในอัตราสูงสุดไม่เกิน 40 บาทต่อคัน ส่วนรถยนต์ประเภทอื่นๆ เดี๋ยวถ้าใกล้ๆเขาเปิดให้บริการ หรือถ้ามีการประกาศอัตราค่าผ่านทาง เดี๋ยวเรานำมาฝากแน่นอนค่ะ วันนี้มาเล่าให้ฟังว่าเขามีการอนุมัติโครงการแล้วนะ ตอนนี้ก็รอคัดเลือกผู้ที่จะมาร่วมลงทุน จากนั้นก็จะออกแบบก่อสร้างใช้เวลาประมาณ 4 ปีนะคะสำคัญที่สุดค่ะ ดิฉันอยากจะให้ช่องทางของเราตรงนี้เป็นสื่อกลาง รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนผู้ใช้เส้นทาง ไปถึงหน่วยงานหรือไปถึงบริษัทเอกชนที่กำลังจะเข้ามาประมูลโครงการนี้ คุณผู้ชมมีอะไรจะฝากไว้ล่วงหน้าฝากมาข้างล่างได้เลยนะคะ เช่น ระหว่างก่อสร้างอยากจะให้เขาบริหารจัดการจราจรอย่างไร เราจะได้ไม่ต้องมาบ่นกันทีหลังเวลามีการก่อสร้าง เพราะว่าเขาจะก่อสร้างเป็นทางยกระดับบนถนนพหลโยธินกันแบบยาวๆเลย อยากจะให้เขาวางแผนบริหารจัดการจราจรอย่างไร ฝากมาไว้ล่วงหน้าได้ ขณะเดียวกันมอเตอร์เวย์สายนี้คุณผู้ชมได้ประโยชน์อะไรอย่างไรบ้าง คุณผู้ชมก็สามารถบอกมาได้ข้างล่างเช่นกันนะคะ เราจะได้เป็นสื่อกลางในการสะท้อนความคิดเห็นจากผู้ใช้ทางตรงนี้ไปถึงหน่วยงานภาครัฐ เอาเป็นว่าติดตามช่อง My Way Thailand ของเรากดติดตามไว้เลยนะคะ ถ้ามีข่าวสารความคืบหน้าเรานำมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ และสำคัญที่สุดกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดชมคลิปจากช่องของเราค่ะ